สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จุดที่ผมดูอยู่นี้ก็คือน้ำตกคลองลานนะครับอยู่ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร ก็เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ณขณะที่ผมมานี่ก็ฤดูร้อนหน้าแล้งไปแล้ว น้ำก็ยังแรงพุ่ง ละอองของน้ำก็กระจายตาม ลมเข้าใจว่าลมมาปะทะกับหน้าผานี่แหละก็ตีละอองน้ำมาจนผมยืนอยู่นี่ก็ ค่อนข้างจะเปียกแล้วเป็นสายน้ำ ละอองของน้ำตกสวยงามมากครับ ก็ใครมาเยือนก็แทบจะไม่อยากจาก สำหรับเพื่อนๆท่านไหนอยากตามมาก็อยู่ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรไม่ไกลมาก ก็ค่าเข้าก็เหมือนอุทยานแห่งชาติทั่วไปครับคนละ40 บาท รถยนต์ก็30 บาทครับ60 ปีขึ้นไปก็เข้าฟรีประมาณนั้น เด็กก็20 บาท แล้วก็อุทยานแห่งนี้กับน้ำตกคลองน้ำไหลก็ว่าใช้บัตรร่วมกันได้ ก็เห็นภาพน้ำตกอย่างนี้ มันก็เหมือนมาดูน้ำตกหน่อยครับ สวยงามจริงๆงามจริงๆครับ ใหญ่มากใหญ่พอสมควรน้ำตก เสน่ห์ของน้ำตกคลองลานน่าจะอยู่ที่ ถ้าเข้ามาใกล้จริงๆจะเห็นละอองของไอน้ำ จากแรงปะทะของลมที่มาปะทะหน้าผา เห็นไหมครับ เป็นฝุ่นละอองจนตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็สามารถเปียกได้เลย เดี๋ยวให้ดูเส้นทางการไปของน้ำ ที่เห็นโขดหินเรียงรายแล้วก็ต้นไม้ไม่รู้ตายไม่ตายครับ เวลาหน้าน้ำมามากๆก็ไม่ควรลงเล่นน้ำประมาณนั้นอันนี้มีรถนักเรียนครูพาเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษาเขาก็ให้เล่นน้ำเขาก็ดูแลความปลอดภัยดี ไม่ให้ลงตรงที่แฉะ อันนี้ก็ ไม่มีใครเขาลงมาหรอกครับผมก็เลยลงมา อันนี้เขาก็ทำให้เป็นที่พักผ่อนที่นั่งที่ถ่ายรูปอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะลง ไปให้ดูหลายๆมุมของน้ำตกคลองลานครับ แล้วผมจะไต่ขึ้นไป ก็ยังไม่อยากไป สวยงามจริง เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบน นี่ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งของน้ำตก ที่เขาให้ ไม่เป็นไรครับ อันนี้เขาทำให้เป็นชั้นที่ถ่าย ที่นั่งถ่ายรูป น้ำตกคลองลานตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองลานครับ กำแพงเพชรอีกจุดท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวเมืองกำแพงเพชร ก็เป็นน้ำตกที่สวยที่สุด ในพื้นป่าแห่งนี้และเป็นลำดับที่ต้นของประเทศ ความสูง100 เมตรกว้างประมาณ40 เมตร เป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่สามารถลงเล่นน้ำได้อ๋อแอ่งน้ำนี้ลงเล่นน้ำได้ครับ สามารถลงเขาให้ลงเล่นน้ำได้ แต่ณตอนนี้มันหนาวใครจะลงเล่นน้ำ เดี๋ยวผม จะพาเดินดูบริเวณรอบๆของน้ำตกคลองลานครับว่าเป็นยังไง นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยงามเหมือนกัน เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยครับ อันนี้จะให้ดูบริเวณ รอบๆข้างๆในส่วนของน้ำตก <laughs> ขอบคุณครับ ก็มีน้องๆเขาก็มาเก็บรูปถ่ายภาพกัน ตามภาษา ผสม เดี๋ยวผม จะลงไปถ่ายมุมตรง มุมเต็มอีกมุมหนึ่งของน้ำตก คนมาเที่ยวเยอะอยู่ครับเป็นน้ำตกที่อยู่อันดับต้นๆของประเทศ เหมือนกับว่า น่าจะใช่ประมาณนั้น ตรงนี้มีเด็กๆมาเล่นน้ำ เด็กนักเรียน <laughs> นี่ตัวหนาว อันนี้ก็เป็นมุม ระยะห่างออกมาอีกหน่อยของน้ำตก ดูผ่าเข้าไปก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ดูกันยาวๆครับตัดจากแสงอาทิตย์สวยงาม ให้ดูว่า เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งโน้นไปดูในอีกมุมมองหนึ่งของน้ำตก <laughs> เด็กๆครูเขาคงจัดมาเที่ยวครับ เพิ่งจะเปิดเทอมมากันแหละ <laughs> ก็ เป็นบริเวณรอบๆน้ำตกนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวดูกัน อาจารย์เสกสรรก็บอกว่า ไม่ให้ถ่ายรูปเดินประมาณนั้น ก็คือภาพมันจะสั่นครับ ก็โฟกัสไปในจุดละ5 วินาทีถึง10 วินาที แต่ผมเห็นความสวยงามของน้ำตกผมก็คงจะถ่ายไปเรื่อยๆ ก็คงไม่ตาม ทุกอย่างครับตรงไหนสวย ก็จะตามถ่ายเพราะว่า
โอ้ดีดีดีสู้ๆอยากกินท่าเหล็กด้วยนะ
ครับ จะข้ามไปอีกจุดหนึ่ง ของน้ำตก <laughs> เดี๋ยว จะเดินตามที่เขาพาเดินนี่แหละครับมี ร่องรอยอยู่ไปดูในอีกมุมหนึ่งของน้ำตกว่าจะสวยงามขนาดไหน มุมทางนี้จะได้มองผ่าน ต้นไม้เข้าไปครับ ผมเอง ก็ เดี๋ยวผมจะไปถึงโขดนั้นพอ คงไม่ตามไปใกล้กว่านั้นแล้ว ก็เป็นมุมถ่ายรูป สวยๆ อยู่มุมหนึ่ง ก็สวยงามครับ ก็คงไม่ตามขึ้นไปตรงโน้นแล้วเพราะว่าเปียกแน่ๆ เห็นสายน้ำกระโจนมีละอองน้ำไหล ก็ ขอนั่งพักผ่อนพัก ชมน้ำตกสวยๆไปด้วยกัน อันนี้คือน้ำตกคลองลานนะครับ สูงประมาณ100 เมตร กว้าง40 เมตร มีโอกาสเดี๋ยวจะไปที่ลอสู้ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือน้ำตกคลองลาน ใหญ่โตมาก น้ำตกแรงมากน้ำแรง ลมก็แรงครับอันนี้ก็คือน้ำตกคลองลานนะครับ ใครไม่เคยมาตามมาได้ครับอยู่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร นี่คือทัศนียภาพความสวยงามของน้ำตก ท่ามกลางลมกระโชกแรงละอองของน้ำตกเห็นไหมครับ ก็ไหลลงไปเรื่อยๆถ้าเป็นหน้าฝนแถวนี้น้ำท่วมหมดก็ไม่ให้ลงเล่นน้ำนะครับ นี่คือน้ำตกคลองลานแมนบอพี่น้อง น้ำตกคลองลานอยู่ใส อยู่แห่งหนตำบลใดตามไปดูในคลิปใหญ่นะครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของน้ำตกคลองลานพนะ ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันครับ น้ำตกคลองลานพานา ที่ยืนอยู่นี่ถึงกันแบบเปียกเลยอ่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือน้ำตกคลองลานนะครับ ใครอยากเห็นความสวยงามของน้ำตกคลองลานก็คลิกเข้าไปที่ช่องท่องเที่ยวทั่วไทย เที่ยวไปตามฝันเข้าไปดูคลิปใหญ่คลิปเต็มได้ครับ สำหรับน้ำตกคลองลาน มีความสูงประมาณ100 เมตรกว้าง40 เมตร เป็นน้ำตกที่ติด หนึ่งใน ต้นๆของประเทศ ก็สวยงามอันดับต้นๆของประเทศประมาณนั้น ก็ไม่อยากว่าอันดับที่เท่าไหร่ครับ ของใครก็ต่างว่าของใครสวย ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือน้ำตกคลองลานพระเจ้าข้า ใครอยากจะเห็นคลิปใหญ่คลิปเต็มของน้ำตกคลองลานก็เข้าไปดูได้ ที่ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน แล้วก็กดติดตาม กดระฆังตัวบนให้ด้วยนะครับ แล้วจะได้เห็นคลิปเต็ม ของน้ำตกคลองลานว่าสวยงามขนาดไหนและรอบๆบริเวณ ของน้ำตกเป็นยังไง ค่าบัตรเท่าไหร่ ค่ารถยังไงไปยังไงออกยังไง